กับผมพันตำรวจเอกกร คงคืน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายครับ กับผมร้อยตำรวจเอกมาวิทย์หลวงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายครับ
ถ่ายภาพได้นะครับนะก็จะเห็นเอ่อนี่นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของเหยื่อทั้งหมดนะครับเราก็ต้องเอ่อ เก็บเสียหายก็คือเหยื่อนะครับมาเป็นคณะทำงานร่วมของผม นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เอ่อยังไม่มีเลยที่มีคณะทำงานที่เป็นเหยื่อ หรือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ กำลังยกร่างตรงนี้อยู่นะครับเพื่อจะนำเรียนท่านผบตรให้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานอีกชุดหนึ่งนะครับนะเพื่อจะเอาผู้ที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ เหยื่อภาคประมงนะครับมาเป็นคณะทำงานนะครับแต่วันนี้ยังไม่มีคณะไหนเลยที่มีเหยื่อเข้ามาเป็นคณะทำงานคณะกรรมการนะครับวันนี้ผมว่าเราออกคำสั่งอยู่นะครับนะก็เรากำลังคัดสรรอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องกลับเรียนว่าในเรื่องนี้สิ่งที่ต้องดำเนินการต่อไปคือเรื่องการยึดทรัพย์นะดำเนินคดีความผิดฐานอาญาฟอกเงินนะที่ต้องดำเนินคดีต่อไปล้านนะครับนะวันนี้เรายึดอายัดทั้งบัญชีทั้งรถทั้งบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาไล่ต่ออย่างทั้งหมดหลังจากนี้ไปแล้วก็จะเป็นการดำเนินการต่อในเรื่องของสำนวนสอบสวนนะครับวันนี้ท่านผบตรจึงมอบหมายให้ผมร่วมกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับนะแล้วก็ท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับนะแถลงปิดคดี คดีที่สองเนี่ยยังมีผู้ต้องหาอยู่ครับที่หกคนใช่ไหมครับยังมีผู้ต้องหาที่ ในฝั่งเราเนี่ยน่าจะมีอีกสักหนึ่งคนตอนนี้ชุดสืบสวนเนี่ยกำลังพิสูจน์ทราบตัวอยู่นะครับนอกจากมอนิเตอริ่งสองคนแต่ผู้ต้องหาที่เหลือเนี่ยที่อยู่ฝั่งพม่าเนี่ย ไอ้โทษที่อยู่ฝั่งฝั่งลาวเนี่ย ยังมีอยู่ไอ้โทษโทษที่อยู่ฝั่งพม่ายังมีอยู่นะครับใช้กฎหมายจะเห็นได้ว่า เราบังคับใช้กฎหมายโดยเท่าเทียมกันนะครับนะครับนะฮะก็ต้องกลับเรียนส่วนนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยรับผิดชอบ ประชาชนทั้งประเทศนะครับวันนี้ยอมรับนะครับนะว่าในองค์กรขนาดใหญ่แบบนี้ต้องมีทั้งคนดีและไม่ดีอยู่นะฮะแต่ว่า ผมก็ต้องเรียนว่ายังไงก็ยังยืนยันว่ามีคนไม่ดีอยู่ไม่มากนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนว่า ผมพยายามบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับเพื่อจะให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจตำรวจนะว่าไอ้แบบนี้ต้องไม่เอาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเจเลแต่ท่านเห็นไหมครับว่าเจเลเราอยู่กรุงเทพ ไม่มีทางลงมาลึกขนาดนี้ได้เลยนะครับและเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ดูแลที่ดีที่สุดคือผู้การผู้กำกับ นะครับนะเพราะฉะนั้นผู้การผู้กำกับเนี่ยจะต้องเป็นหลักนะครับแล้วก็ผมผู้บัญชาจะต้องไปกำกับผู้การผู้กำกับอีกส่วนหนึ่งนะครับคือต้องเรียกว่า ตำรวจเนี่ยเนื่องจากกำลังคนเราเยอะนะครับเราต้องหมั่นพูดหมั่นจานะครับต้องขยันพูดขยันอบรมนะครับนะในเรื่องเหล่านี้นะครับ ข้อมูลในหน่วยงานเกี่ยวข้องนะครับ เขาน่าจะมีข้อมูลหรืออะไรต่างๆอยู่นะครับซึ่งผมไม่ได้รับผิดชอบเรื่องเรื่องยาเสพติดนะครับแต่ว่า สิ่งสำคัญคือเมื่อคนไทยเดือดร้อนใช่ไหมครับนะเราในฐานะมนุษยธรรมก็ต้องช่วยเหลือกลับมาก่อนนะแต่ว่าเมื่อช่วยเหลือกลับมาแล้วเนี่ยส่วนเขาจะมีความผิดในเรื่องอะไรเดี๋ยวก็ว่าไปนะครับ ข้อมูลในหน่วยงานเกี่ยวข้องนะครับ เขาน่าจะมีข้อมูลหรืออะไรต่างๆอยู่นะครับซึ่งผมไม่ได้รับผิดชอบเรื่องเรื่องยาเสพติดนะครับแต่ว่า สิ่งสำคัญคือเมื่อคนไทยเดือดร้อนใช่ไหมครับนะเราในฐานะมนุษยธรรมก็ต้องช่วยเหลือกลับมาก่อนนะแต่ว่าเมื่อช่วยเหลือกลับมาแล้วเนี่ยส่วนเขาจะมีความผิดในเรื่องอะไรเดี๋ยวก็ว่าไปนะครับจากการดำเนินการที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับนะที่เราได้มีการช่วยเหลือเหยื่อทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนนะมีการจับกุมผู้ต้องหาไปทั้งหมดเนี่ย สิบหก คนนะครับซึ่งเป็นชาวจีน เก้า คนลาว สี่ คนนะและไทยอีก สาม คนนะซึ่งได้เอา เอ่อเด็กทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมาไลฟ์สดนะครับผ่านแพลตฟอร์มชื่อจูโซ่นะครับนะเพื่อส่งไปยังประเทศจีนนะครับแพลตฟอร์มดังกล่าวเนี่ยเวลาไลฟ์ครั้งหนึ่งก็จะมีรายได้เนี่ยครั้งละประมาณ ห้าแสน บาทถึง แปดแสน บาทนะครับนะวันหนึ่งก็จะไลฟ์สองครั้งนะครับนะแล้วรายได้ก็จะให้เด็กผู้หญิงผู้ชายซึ่งน้อยมากนะครับนะแต่คนจีนนะที่เป็นหัวหน้าขบวนการก็จะมีรายได้นะฮะต่อการไลฟ์ต่อครั้งเนี่ยนะเว็บไซต์แพลตฟอร์มเหล่านี้มีผู้ติดตามประมาณสามล้านเจ็ดแสนกว่าคนนะฮะสื่อเห็นได้ว่าเยอะมากนะครับนะ โดยให้มีการ แสดงพฤติกรรมในเรื่องทางเพศการร่วมเพศนะครับในรูปแบบต่างๆตามที่ผู้ชมต้องการนะครับอันนี้ผมท้าความให้เห็นนะครับจากการที่มีการจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดแล้วนะครับเราก็ขยายผล ก็เพราะว่ามีเจ้าที่รัฐนะที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็มีการขอมัดต่อศาล อาญาทุจริตภาคห้านะครับ ออกหมายจับตำรวจสี่คนเป็นรองผู้กำกับหนึ่งนะครับนะสารวัตรหนึ่งนะโทษเป็นรองผู้กำกับหนึ่งรองสารวัตรสองนะตำรวจชั้นประทวนหนึ่งนะครับนะ แล้วจากนั้นเมื่อมีการสอบสวนขยายผลนะครับนะก็พบว่า ทางเหยื่อเนี่ยก็ให้การเพิ่มเติมอีกว่าในขณะที่ เดินทางเพื่อจะ ข้ามจากประเทศลาวเนี่ยเข้ามายังประเทศไทยนะครับแล้วก็เดินทางเพื่อเข้ามาหาบ้านมาเช่าบ้านนะครับนะก็พบตำรวจตั้งด่าน ตำรวจชุดดังกล่าวก็ได้มีการจับกุมนะครับนะแล้วก็พร้อมทั้งเรียกรับผลประโยชน์นะครับจำนวน เจ็ดหมื่น บาทก็ได้มีการขอมัดต่อศาลอาญา ทุจริตภาคห้า อีกส่วนหนึ่งก็ออกหมายจับตำรวจไปอีกแปดรายนะครับนะก็มีทั้งรองสารวัตรนะแล้วตำรวจชั้นประทวนอีกเอ่ออีกเจ็ดรายนะครับนะที่เป็นตำรวจที่ตั้งด่านอยู่นะครับ นะเพราะฉะนั้นในส่วนตำรวจทั้งหมดนะเราก็มีการดำเนินคดีในส่วนเจ้าที่รัฐในความผิดฐานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับนะเรียกรับผลประโยชน์นะครับนะก็มีคดีไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนกลุ่มเด็กทั้งหมดนะครับวันนี้เราอยู่ในขั้นตอนการสืบพยานล่วงหน้านะครับนะกระบวนการก็ดำเนินการไปอย่างสมบูรณ์นะฮะ ผมก็ข้ามไปต่อนะครับว่า ในส่วนเหมือนกันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่อง ผู้หญิงไทยหกคนนะฮะที่ข้ามแดนไป แล้วไปอยู่ในเมืองป๊อกนะของเขตปกครองพิเศษรัฐฉานนะครับนะ เป็นเขตปกครองพิเศษของว้านะครับนะซึ่งไม่ขึ้นกับรัฐบาลทหารพม่านะครับ นะเพราะฉะนั้นไปอยู่ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับเราก็อาศัยการประสานความร่วมมือผ่านแดนนะฮะทั้งผมทั้งท่านผู้การจังหวัดทั้งรองผู้การจังหวัดนะครับนะจนกระทั่งสามารถช่วยเหลือกลับมาได้โดยปลอดภัยทั้งหกคนนะครับจากการสอบสวนก็ ร่วมกันก็เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์นะครับนะจึงได้มีการขอมัดหมายจับในส่วนของโมเดลลิ่งนะครับที่หลอกลวงชักชวนมาจำนวนสองรายนะครับนะก็คือนางสาวเรือนจุฑานางสาวชนิสรานะครับซึ่งได้มีการจับกุมไปแล้วในข้อหาร่วมกันโฆษณาหรือรับโฆษณาชักชวนหรือแนะนำด้วยเอกสารสิ่งพิมพ์ ร่วมเป็นธุระจัดหานะครับล่อลวงไปชักพาไปนะครับ แม้บุคคลนั้นจะยินยอมก็ตามนะแล้วไม่ว่ากระทำการต่างๆอันเป็นความผิด ซึ่งได้กระทำไม่ว่าจะเป็นในหรือนอกและหรือนอกราชอาณาจักรนะครับ จากการสอบสวนขยายผลต่อมาก็พบว่า มีเจ้าที่รัฐนะที่เกี่ยวข้องในการได้รับผลประโยชน์เช่นเดียวกันก็คือการตั้ง การตั้งด่านนะที่ป้อมยามนะก็มีการเรียกเก็บผลประโยชน์ก่อนที่ จะมีการเอาเหยื่อทั้งหกคนเนี่ยออกเดินทางข้ามแดนโดยผิดกฎหมายนะครับก็จึงได้ขอมัดหมายจับต่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคห้าเช่นเดียวกันก็จับกุมในส่วนของรองสารวัตรไปหนึ่งนะครับแล้วก็ตำรวจชั้นประทวนไปอีกหนึ่งรายนะครับก็ไปรองสารวัตรอยู่ที่แม่สายนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนการจับกุมในส่วนเจ้าที่รัฐวันนี้ก็มีการจับกุมไปทั้งหมดนะครับนะฮะ ทั้งหมดรวมแล้วสิบสี่รายนะครับสิบสี่รายนะครับนะ ส่วนในส่วนของผู้เกี่ยวข้องนะครับในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยนะก็จะมีในส่วนของนายหน้าที่อยู่ฝั่งนู้นนะซึ่งเป็นทั้งคนไทยแล้วก็ คนต่างชาติด้วยนะครับนะก็วันนี้เราอยู่ระหว่างการพิสูจน์ตัวบุคคลอยู่นะครับนะเราก็เมื่อพิสูจน์ตัวบุคคลได้แล้วจะออกเป็นหมายจับ แล้วจะทำเป็นหมาย เรดโนติสเป็นหมายจับอินเตอร์โปลแล้วส่ง เพื่อจะให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยดำเนินการจับกุมให้เรานะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องกลับเรียนว่า ในขั้นตอนการดำเนินการนะครับก็จะปรากฏอยู่ตามชาร์ตต่างๆทั้งหมดนะครับนะที่ปรากฏอยู่เห็นชาร์ตต่างๆทั้งหมดอยู่แล้วนะครับนะฮะเนี่ย ชายต่างทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการดำเนินการนะครับที่ผ่านมานะครับนะตั้งแต่มีการช่วยเหลือจับกุมผู้ต้องหาไปสิบหกคนช่วยเหลือยี่สิบหก ยี่สิบเก้าคนต่อมามีการ ดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐต่อมาเรื่อยมานะครับคนจีนวันนี้คนจีนที่อยู่ในกระบวนการหลบหนีไปได้หนึ่งคนนะเราก็ทำเป็นหมายแดงส่งไปแล้วนะครับนะ ในส่วนของเจ้าที่รัฐทั้งหมดที่เราจับกุมไปผมปรากฏตาม ภาพฉายนะครับนะก็
รอรับลูกก็ได้ยินข่าวว่าลูกจะกลับมาวันนี้พอดีว่าท่านจะมาถึงนี้ก็เลย
วันที่สิบเก้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเวลาแปดนาฬิกาของวันที่ยี่สิบกรกฎาคมพุทธศักราช
มารอขอกราบขอบพระคุณท่านค่ะที่ท่านเป็น
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หัวเรือใหญ่ที่ช่วยเดินเรื่องในเรื่องนี้ให้ค่ะ
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ค่ะแล้วแม่หวังว่าจะเจอครูแดนเร็วที่สุดเมื่อไหร่คะ
ก็ได้แต่รอแล้วค่ะแต่รอก็ขออยากให้ได้เจอลูกเร็วๆด้วยค่ะ
อืม ค่ะ เอ่อ สาเหตุหลักๆอะค่ะแม่คะที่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 ครูแดน โดนเนี่ยสรุปว่าตอนนี้เนี่ยได้คุยกับครูแดนล่าสุดเนี่ย ลูกโดนลักษณะอะไรอะคะ
ก็ ไม่รู้ค่ะเพราะว่าวันวัน วันที่เท่าไหร่ที่เขาขอความช่วยเหลือมาแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะไม่ได้อยู่กันกับด้วยกันกับลูกแม่ก็อยู่อีกทำงานที่หนึ่ง แต่ก็วันที่อะไรเขาขอความช่วยเหลือมาขอความช่วยเหลือมาแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย หาหาท่านเลขานุการ เขาทางเนี่ยติดต่อมาบอกว่าไปติดต่อคนนั้นนะคนนี้นะแม่ก็แม่ไม่รู้จักใครแม่ก็เลยมาติดต่อกับท่านท่านก็พาเดิน เรื่องทุกอย่างค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ล่าสุดเนี่ยคุณแม่ได้รับการติดต่อจากครูแดนหรือยังคะว่าออกมาจากเมืองป๊อกแล้วหรือยัง
คุณแม่ครับคุณแม่
ยังค่ะ ติดต่อ ล่าสุดวันที่วันที่เก้าค่ะวันเสาร์ที่เก้า
ตอนนี้ยังติดต่อเขาได้หรือเปล่าครับแม่
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ หลังจากแม่ทราบว่าทาง ทางการระหว่างเรากับทางเมียนมาเนี่ยประสานกันโดยผาเมืองก็ช่วยมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แม่จนกระทั่งครูแดนได้รับการช่วยเหลือแต่ตอนนี้ยังอยู่ฝั่งเมียนมาเพื่อจะรอกลับไทยเนี่ยแม่รู้สึกยังไงบ้าง
แม่ก็ นานแล้วถึงเวลาเจ็ดหกเจ็ดเดือนเนี่ยค่ะที่รอคอยแต่ว่าก็ตอนนี้ณตอนนี้ก็ยังมีความหวังว่าลูกสาวจะได้กลับออกมารู้ว่าลูกสาวยังปลอดภัยอยู่ก็ดีใจค่ะ ในส่วนของแม่นี่แม่ดีใจดีใจมากๆที่จะได้เจอกับกับลูกถ้าลูกได้มาจริงๆก็เหมือนกับว่าชีวิตเขา ตายแล้วก็เกิดใหม่นะคะถ้าไม่ได้ท่าน ช่วยก็ คงไม่ได้กลับมา
ค่ะแล้วแม่ห่วงไหมคะว่าก่อนหน้านี้มีคนพูดเยอะแยะว่าเอ๊ะครูแดนน่าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ แต่ก่อนเขาก็ไม่เคยเลยค่ะเพราะว่าเขาก็แต่ก่อนยังไม่โควิดเขาก็ทำงานกับเกี่ยวกับพวกหนังพวกอะไรของเขาแม่ก็พอรู้ว่าเขาทำงานอยู่นี่ไม่ไม่ได้ไม่เคยได้ยินว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ค่ะเพราะว่าเงินวงเงินที่เขามีการเรียกค่าคุ้มครองเนี่ยมันสูงถึงยี่สิบสี่ล้านบาทเลยค่ะแม่
มันก็ที่เขานั้นก็ตอนนี้แม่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 ก็ไม่รู้ค่ะแม่แม่แม่ไม่รู้ รู้แต่ว่าที่เขาเขียนมาก็ตามที่เขาขอที่ตามที่เขาส่งจดหมายแล้วก็ส่งอันนั้นมานะคะ เขาส่งมา
ปกติครูแดน
ก็บอกขอความช่วยเหลือค่ะ
ปกติครูแดนเคยไปมาก่อนหน้านี้ไหมหลังจากเรื่องแบบนี้คือมีเพื่อนฝูงชักจูงอะไรอย่างนี้ไหมแม่เท่าที่ผ่านมาแม่ทราบไหม
แม่แม่อยู่อยู่คนละที่กับลูกค่ะ คือลูกนี่ก็แต่ก่อนแล้วก็ทำงานที่เขาไปทำทำหนังทำพวกสตันแมนนะคะแล้วก็แม่ก็อยู่อีกที่หนึ่งทำงานที่หนึ่งคือ พอโควิดก็กลับมาก็รู้ว่าลูก ลูกอยู่ตอนนั้นเขาก็มีโครงการว่าจะไปทำอะไรที่ ฮ่องกงหรือไต้หวันกับเพื่อนเขานี่แหละค่ะ
อืม
แล้วก็ว่าเออเขาว่าเขาจะไปแล้วก็อยู่คนละที่กันเขาโทรบอกใช่ไหมคะ แล้วพอโควิดอีกที พอรู้อีกทีก็ ลูกขอความช่วยเหลือแล้วค่ะ ก็ส่วนมากเราไม่ค่อยได้ติดต่อกันค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนโควิดก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ที่ไทยค่ะ
แล้ววันนี้ที่แม่มาเนี่ยแม่คิดว่าครูแดนจะได้กลับมาเมืองไทยวันนี้เหรอคะ
แม่แม่ก็หวังอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเรารอความหวังตั้งแต่นั้นเราก็พอได้ได้รู้ข่าวดีบ้างแต่ จากที่เรา เหมือนมืดมิดเพราะว่าเรามองไม่เห็นหนทาง แต่ณตอนนี้เราก็พอได้เห็นบ้างว่าลูกชายจะกลับมาเราก็ดีใจค่ะ
ค่ะแล้วมีคนส่งข่าวให้คุณแม่เหรอคะว่าวันนี้ลูกชายจะได้กลับคุณแม่ถึงมาที่นี่อะค่ะ
ก็ ท่านก็ท่านผู้ใหญ่ท่านช่วยก็คง น่าจะได้กลับมานะคะก็หวังแม่ก็หวังอย่างนั้นแหละค่ะ
แล้วนี่จะปักหลักอยู่ที่นี่กี่วันคะแม่คะ
ก็จนกว่าจะได้รับลูกชายกลับบ้านนั่นแหละค่ะ ค่ะ